กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสั่งสอนหน่อส้มสักกำแล้วครับผม อยู่ดีบ่ว่าดีครับ แตกต้มๆตั้มๆ <laughs> เรียกร้องความสนใจ วันนี้เลยจัดการสักกำแล้วครับผม เอามันมาคั่วเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่ใช่แมงนูนนะครับ แต่เป็นหน่อส้ม <laughs> เรียกร้องความสนใจดีนัก เอามันมาคั่ว <laughs> คั่วพริกแล้วครับผม ใส่จิ้นหมูเรียบร้อยครับผม โอ้ วันนี้ใส่จิ้นหมูพร้อมเน้อ <laughs> บ่ต้องหมูบดหมูแบดแล้วครับ หมูเป็นตอนเป็นตีนนี่ละ <laughs> หมอกได้ตีแล้วก็จัดการเลยครับผม ไปส่งมันไปคั่วหนึ่งหลาย <laughs> แล้วก็ก้อยโกนครับผม ผ่อนล่อใส่หอมป้อมผักจีใส่อย่างลงไปทีหลังออนเนอร์ครับผม แล้วแล้วก็เรียบร้อยครับปะตะดสามคิ้ววันนี้นะ <laughs> มันจะนักจะหลายครับครัวสักสามคิ้วเนี่ย <laughs> พอเราเต็มถาดยังเหมาะยังงามครับป่าดโธ่บ่ธรรมดาเด้อหอมไปทั่วหมู่บ้านเลยนะครับ <laughs> โอ้พอจิ้นหมูแล้วยังเหมาะยังคือครับผม มาเลยครับผม วันนี้ครับครัวหน่อส้มครับ เมนูที่ชอบเรียกร้องความสนใจครับ อยู่บ่ได้กับแตกต้มๆตำๆ <laughs> ศัตรูหัวเข่าครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังครับ มันก็ล้ำอยู่เด้ออาหารตามฤดูกาลครับผม แต่ใครเก็บไว้กินเหมือนๆก็แปลงดงแปลงดองไว้ครับ อ่าขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมครับ